ช่วง Daily Expert กลับเข้าสู่ช่วง Daily Expert กันค่ะ ช่วงนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชมาให้คำแนะนำคำปรึกษาดีๆกับคุณผู้ชมนะคะ ในเรื่องของเด็กและวัยรุ่นค่ะ ซึ่งครอบครัวนะคะถือว่าเป็นรากฐานสำคัญเลยที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ มีลักษณะนิสัยแบบไหนถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งพฤติกรรมที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือการดูถูกดูแคลนผู้อื่นค่ะ ซึ่งในสังคมเนี่ยเราจะเห็นได้เยอะแยะมากมายเลย โดยเฉพาะยิ่งตอนนี้นะคะ โลกโซเชียลเนี่ยค่ะเราสามารถคอมเมนต์สิ่งต่างๆ กับคนที่อาจจะไม่ได้รู้จักกันก็ได้ ซึ่งการดูถูกดูแคลนถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างเลย ที่กลายเป็นปัญหาสร้างปมให้กับผู้อื่น แล้วก็แน่นอนค่ะมันเป็นปัญหาที่เราจะต้องมาพูดคุยกัน เพราะว่าเราเชื่อว่าก็คงไม่อยากให้บุตรหลานของเราเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้คำแนะนำดีกับเราค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์นายแพทย์ดรมัสถาทองปาน จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีอาจารย์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอันนี้เป็นครั้งแรกของอาจารย์เลยนะคะในการมาพูดคุยกัน
ครับผม
ซึ่งวันนี้ค่ะ หัวข้อที่จะมาพูดคุยในเรื่องของการดูถูกดูแคลน ให้อาจารย์พูดถึงความหมายของคำนี้หน่อยค่ะ ในสิ่งที่อาจารย์มีความคิดเห็นว่าการดูถูกดูแคลนเนี่ยจริงๆแล้วมันหมายถึงอะไรได้บ้างคะ
ดูถูกดูแคลนนี่จริงๆแล้วมันอยู่ในใต้ร่มใหญ่ของกลุ่มที่เรียกว่าบูลลี่นะครับ
ค่ะ
บูลลี่ก็เป็นกิจกรรมที่ พฤติกรรมที่เราคงเคยได้ยินกันมาแล้วก็ในสังคมไทยก็คงคุ้นเคยกับคำนี้มานาน
ยิ่งช่วงหลังๆนี่ได้ยินบ่อยมาก เพราะว่าแต่ก่อนอาจจะเคยมีการที่เราได้ยินว่ามีการบูลลี่ในแบบโรงเรียนส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนเมืองนอกนะคะ ในเมืองไทยเราแต่จริงๆแล้วในเมืองไทยเราก็มี
ในเมืองไทยเองก็มีอยู่เยอะนะครับแต่ทีนี้บูลลี่นี่มีหลายแบบนะมีทั้งเรื่องของการทำพฤติกรรมการรุนแรงทางด้านร่างกายแกล้งการแกล้งตบหัวรวมไปถึงการคำพูดนะซึ่งคำพูดก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
ซึ่งในเมืองไทยเองเนี่ยการศึกษามาก็พบว่ามีเยอะอยู่นะครับ 40% นี่ที่เคยเจอว่าเคยมีพฤติกรรมที่เคยโดนถูกดูหมิ่นเหยียดหยามนะครับ
อืมค่ะ อือหือ จริงๆแล้วมันมีมาตั้งนานแล้วไหมคะอาจารย์ แต่ว่าพอปัจจุบันนี้ด้วยความที่โซเชียลต่างๆเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าการบูลลี่หรือว่าการที่เราแบบเหยียดคนดูถูกดูแคลนนั้นมันมีเยอะมากเลย เพราะว่าเราเห็นบ่อยขึ้นไหมคะ
เห็นบ่อยขึ้นครับในอดีตเนี่ยก็มีมานานแล้วนะครับเพราะว่าแต่ว่าพออยู่ในเรื่องของช่วงโซเชียลที่มันแพร่กระจายไปแบบนี้เนี่ยเราเห็นได้ง่ายขึ้นมากเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ปฏิสัมพันธ์แค่คน2คนอย่างเดียวแต่ว่าพอมันโพสต์ลงไปปุ๊บแคปหน้าจอส่งต่อเนี่ยมันก็เห็นกันเป็น10เป็นร้อยคนได้เพราะงั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อื ม อือหือ
ในปัจจุบันอาจจะเป็นพฤติกรรมที่เห็นได้มากขึ้นแต่จริงๆแล้วมันมีมานานแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ด้วยสภาพสังคมที่มันจะค่อนข้างเหลื่อมล้ำค่ะในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่เองก็ตามมันยิ่งทำให้เอื้อให้คนรู้สึกว่าการดูถูกดูแคลนมันเกิดได้ง่ายขึ้นไหมคะ
เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วเรื่องของการดูถูกดูแคลนเนี่ยไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเหลื่อมล้ำอย่างเดียว
อืม ค่ะ
แต่ว่าการที่คนเรามีความแตกต่างกัน
อือหื
ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาสีผิวฐานะส่วนหนึ่งนะครับมันเอื้อให้เกิดการมีลักษณะของการคำพูดนี้อยู่แล้วเพราะมันทำให้ดันให้คนที่ไม่เหมือนเราเนี่ยออกไปเป็นอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ค่ะ อื ม นะคะหรือว่าการที่มีการแบบโพสต์ลงโซเชียลต่างๆเขาบอกว่าเนี่ยแหละมันทำให้คนแบบอยากที่จะไปคอมเมนต์ดูถูกดูแคลนหรือเพราะบางทีเนี่ยอาจจะแบบเหมือนกับว่าโพสต์ในเรื่องที่ทำให้คนรู้สึกแบบหมั่นไส้อะไรแบบเนี้ยมันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่เฉยๆเงียบๆไปก็คงไม่โดนแล้วอันนี้มันมองในทางนี้มันเป็นการแบบว่าไปแบบห้ามไม่ให้คนเราแบบแสดงออกไหมคะอาจารย์หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยกับการโพสต์ต่าง
ถ้าไม่เล่นโซเชียลเลยเนี่ยชีวิตน่าคงง่ายขึ้น
ๆค่ะ คงจะเงียบสงบ <laughs> ค่ะ
<laughs> คงจะเงียบสงบแต่ว่ามันคงเลี่ยงไม่ได้นะครับ
อือหือ
แล้วก็จริงๆแล้วการโพสต์โซเชียลเนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นได้อย่างหนึ่ง
อืม
ในสองสามปัจจัยปัจจัยแรกก็คือว่ามันไม่เห็นหน้ากัน
ค่ะ
อย่างคนเราเนี่ยจะเดินออกไปพูดดูหมิ่นดูแคลนกับคนที่อยู่ต่อหน้าเนี่ยบางทีมันคงทำยาก
อืม อ่า ก็คง ยากค่ะอือหือ
นะครับ อย่างที่สองก็คือว่าพอมันอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
อืม
เพราะงั้นเนี่ยพอเราจะเขียนจะพิมพ์จะโพสอะไรลงไปเดี๋ยวบางทีมันไม่ได้ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำไปเพราะงั้นเนี่ยความยับยั้งชั่งใจความคิดใคร่ครวญในการเขียนการพูดอะไรมันก็อาจจะไม่เท่ากับเวลาพูดคุยกันอยู่ต่อหน้าอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ อือหือ อืมนะคะแล้วการที่สมมติว่าบางคนบอกว่าเวลาเห็นคอมเมนต์หรือว่าโพสต์อะไรที่มันไม่ดีเป็นการดูถูกดูแคลนเราเนี่ยบอกเฉยๆไว้นิ่งไว้ไม่ต้องไปทำอะไรแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยเฉยไว้ปล่อยให้คนพวกนี้ทำไปปล่อยปละละเลยไปเขาก็จะทำไปเรื่อยๆไม่มีการแบบแก้ไขหรือว่าอาจจะทวีความรุนแรงขึ้นซึ่งตรงนี้ค่ะสองความคิดนี้ค่ะความคิดไหนเป็นความคิดที่ถูกต้องแล้วก็ควรทำคะอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นใช้ได้ทั้งสองวิธี
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่า เราต้องการจะแก้ไขปัญหายังไง
อืม
คือเวลาเรื่องของโพสต์โซเชียลเนี่ยมันก็มีอยู่สองฝั่งนะครับจะฝั่งที่จะปรับที่ตัวเรา
ค่ะ อือหือ
หรือว่าฝั่งที่จะปรับที่คนอื่น
อืม
ถ้าเกิดว่าเราสามารถปรับที่ตัวเราได้ไม่ไปสนใจไม่อะไรไปเนี่ย
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งโพสต์อะไรมาเนี่ยมันก็ไม่กระทบกับตัวเรา
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการของอีกฝ่ายนึงคือต้องการโพสต์เพื่อที่ต้องการที่จะให้เห็นเรามี reaction อะไรบางอย่างออกมาไม่พอใจหงุดหงิดโกรธหรือดูถูกดูหมิ่นทำให้เรารู้สึกแย่
อืมค่ะ อืม
เพราะงั้นเนี่ยถ้าตัวเราเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกตามไปกับสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกัน
อือฮึ ค่ะ
อีกฝั่งนึงก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคำพูดคำอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่ดูหมิ่นบางทีมันล้ำเส้นออกไปไปถึงเรื่องของการผิดกฎหมายเรื่องของอะไร
อืม ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการตอบโต้กับอีกฝั่งหนึ่ง
อือฮึ
ในกระบวนการตามสังคมไปเถียงไปต่อสู้หรือว่าอาจจะกระบวนการตามกฎหมายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จริงๆเราก็ทำได้เพราะมันเป็นการกลไกป้องกันของตัวเราเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้นต้องดูแต่ละ เรื่องราวแต่ละเหตุการณ์แต่ละเคสแต่เขาเรียกว่านิสัยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วย การรับมือกับเรื่องราวบูลลี่ การดูถูกดูแคลนก็ไม่เท่ากันด้วยใช่ไหมคะ
สถานการณ์ของแต่ละคนก็แตกต่างกัน
อือหือ
อย่างเช่นถ้าเป็นเด็กๆมาปรึกษามาอะไรคำแนะนำคงต้องแตกต่างกันไปนะครับถ้าเขามีศักยภาพมากพอสู้ไหวไหมหรือสู้ไม่ไหวหรือโอ้จะยิ่งโพสต์ต่อสู้เสร็จ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นเด็กนักเรียนที่โรงเรียนไปโพสต์ไปแกล้งไปอะไรแล้วที่โรงเรียนกลายเป็นว่ายิ่งโดนกว่าเดิม เราก็อาจจะพิจารณาอีกอย่างหนึ่งหรือว่าบางทีการแจ้งให้ผู้ปกครองรับทราบ
อืม นะคะ
การแจ้งให้คนที่เกี่ยวข้องผู้ใหญ่คุณครูรับทราบก็อาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เราแนะนำไปได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยครับ
อืม นะคะเขาบอกว่าคนที่ชอบดูถูกดูแคลนบูลลี่คนอื่นแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วเกิดจาก ปมในใจเขาหรือว่าตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจต่างๆด้วยอันนี้อาจารย์เห็นด้วยไหมคะ
มีส่วน
ค่ะ
ในการศึกษามันก็จะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มดูถูกดูแคลนกลุ่มบูลลี่นะครับกลุ่มที่เป็นเหยื่อกลุ่ม
ค่ะ
victim
อืม
แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเจอได้ไม่น้อยก็คือเป็นกลุ่มของ bully victim
อืม ค่ะ
กลุ่มนี้ก็จะพบว่าเขาเคยดูถูกดูหมิ่นดูแคลนมาก่อน หรือมีปมอะไรอย่างอื่นในชีวิตที่ครอบครัวหรือที่บ้าน
อืม ค่ะ
แล้วก็กระบวนการการที่จะไปดูถูกดูหมิ่นคนอื่นแล้วก็เป็นกระบวนการวิธีที่เขาใช้
อือหือ
เพื่อจัดการกับความรู้สึกไม่ดีอะไรบางอย่าง หรือปมอะไรบางอย่างในใจเขาเหมือนกันเดี๋ยวจะเริ่มอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของดูหมิ่นดูแคลนเนี่ยบางทีต้องแยกแยะนิดนึงในสังคมไทยนะครับมันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาไม่ทราบหรือไม่รู้
อืม ค่ะ ค่ะ อือหือ อืม
ว่าสิ่งที่พูดไปเนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายนึงรู้สึกไม่ดีนะไปล้อเลียนไปอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ย
อื ม ค่ะ
ในวัฒนธรรมในสังคมบางทีอย่างเช่นทักกันเรื่องหน้าตาอ้วนขึ้นหรือเปล่า
อืม
มีสิวขึ้นไหมดำบางคนบางทีเนี่ยในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคนเริ่มรู้มากขึ้นแล้วแต่ในอดีตบางทีไม่คิด
อือหือ
คือจริงๆแล้วมันเป็นนะบางคนฟังมันก็เจ็บช้ำน้ำใจบางคนฟังก็รู้สึกแย่แต่ว่า
อืม ค่ะ
ก็ต้องให้ความรู้เหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยมีทั้งสองแบบมีทั้งคนที่ทำไปแล้วก็เขาก็ไม่รู้
ค่ะ อา ก็ไม่ได้มีเจตนาอืม
ไม่ได้ มีเจตนาขนาดนั้นแต่ในขณะเดียวกันบางคนก็มันก็เป็นปมในใจเขามันเลยทำให้เขาไปทำร้ายจิตใจของคนอื่นโดยที่บางทีเขาเองก็ไม่ได้รู้ตัวนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเอาแล้วอย่างในช่วงวัยเด็กวัยรุ่นค่ะที่ไปโรงเรียนแน่นอนมันจะต้องมีเรื่องราวเนี้ยการบูลลี่การดูถูกเหยียดหยามกันอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับลูกที่อยู่ในช่วงวัยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เราควรจะต้องมีการพูดคุยหรือว่าให้คำปรึกษาช่วยเหลือเขายังไงบ้างเพราะแน่นอนห้ามไม่ได้อยู่แล้วมันต้องมีการดูถูกดูแคลนมีการแบบบูลลี่กันในโรงเรียนอยู่แล้วอะค่ะ อืม
ปกติถ้ามีคนมาขอคำปรึกษาอาจจะดู
ค่ะ
character ลักษณะนิสัยของตัว
อืม
น้องเขาก่อนนะครับน้องว่าเขาเป็นคน
ค่ะ
character แบบไหนเพราะจริงๆแล้วอย่างที่คุยไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
อืม อือหือ
การรับมือในแต่ละสถานการณ์เนี่ยอาจจะแตกต่างกัน
ค่ะ อือหือ
บางคนส่วนใหญ่นะเราก็จะแนะนำไปบอกว่าการที่เขามาดูถูกดูแคลนต่อหน้าเขาก็ต้องการให้เรารู้สึกโกรธ
ค่ะ อือหือ
รู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจเถียงสู้หรือสู้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเรื่องของการดูถูกดูแคลนมันมีเรื่องของอำนาจที่ไม่เท่าเทียมกันอยู่นะ
อือหือ อืม
ถ้าเกิดว่าอำนาจเท่าเทียมกันเช่นเพื่อนวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ย
ค่ะ อือหือ
เพื่อนสนิทกันด่ามาด่ากลับแซวกันไปแซวกันมานี่ก็ไม่ได้เป็นบูลลี่แบบนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเขา อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาต้องการมี อำนาจอะไรบางอย่างมากกว่าตัวใหญ่กว่ามีเพื่อนเยอะกว่าอย่างเงี้ยแล้วเขาบูลลี่ใส่ลูกเราสมมตินะครับ
ค่ะ อืม
เราก็อาจจะอย่างแรกเลยอาจจะแนะนำก่อนได้ว่าไม่สามารถไม่สนใจได้ไหม
ค่ะ
อย่างแรกนะครับเพราะว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำแล้วเราเฉยๆไม่เดือดร้อนไม่อะไรไปเนี่ย
อืม
ก็
เดี๋ยวเขาก็คงเลิกทำ
คงเลิกมันไม่สนุกแล้วล่ะ
<laughs> เออค่ะ
มันไม่สนุกแล้วล่ะครับแต่ว่าบางทีมันก็ยากนะเพราะส่วนใหญ่เวลาเขามาบูลลี่เราเขาก็มักจะบูลลี่หรือว่ามักจะดูถูกเหยียดหยามในสิ่งที่มันก็เป็นปมในใจของเราอยู่แล้ว
อืม อืม คือมันแน่นอนมันยากที่จะไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งที่เขาบูลลี่มาใช่ไหมคะอืม
ครับ อย่างที่สองถ้ามันทำใจตัวเองยากสู้ไม่ไหวอาจจะแนะนำนะครับให้ปรึกษาผู้ปกครองปรึกษาคุณครูเพราะฉะนั้นในกระบวนการนี้เนี่ยผู้ปกครองกับคุณครูเองก็ต้องมีทัศนคติที่สามารถส่งเสริมช่วยเหลือเด็กได้คือรู้ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้บอกไม่เป็นไรหรอกไปโรงเรียนเดี๋ยวก็เจอช่างมันเถอะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
บางทีมันเด็กเขาไม่รู้จะปรึกษาใคร
ค่ะ
นะครับ อันที่3ถ้าจะแนะนำก็คือบอกว่าในเวลาเราถูกดูหมิ่นเหยียดหยามเนี่ยมักจะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นตัวคนเดียวเด็กคนเดียวเด็กไม่มีเพื่อนเกิดขึ้นในช่วงเวลานอกเวลาเรียนเข้าห้องน้ำช่วงพักอยู่คนเดียวบางทีเราอาจจะแนะนำว่าให้เขาเกาะกลุ่ม
อืม ค่ะ อืม อ
หาเพื่อนอืยู่กับเพื่อนคนที่ใกล้ชิดสนิทอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยไม่ค่อยโดนครับจะ2-3วิธีที่แนะนำได้
ม อืม ค่ะ นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองถือว่าก็มีส่วนที่จะช่วยลูกได้นะคะ
ช่วยได้
อย่างการเปลี่ยนคำดูถูกให้กลายเป็นพลังค่ะบางคนบอกว่าอ่ะเราลองเปลี่ยนดูนะว่าไอ้พวกคำดูถูกดูแคลนเนี่ยให้มันกลายเป็นพลังที่ทำให้เราแบบอ่ะมีกำลังที่จะไปต่อสู้เขาได้จะทำยังไงได้บ้างนะคะอย่างเช่นแบบครอบครัวบอกว่าชอบบอกโอ้ยลูกเรียนไม่เก่งเลยอะไรเงี้ยเพื่อนอาจจะบอกว่าโอ้ยเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยเรียกไม่สวยไม่หล่ออย่างเงี้ยค่ะเราจะปรับเปลี่ยนความคิดลบแบบนี้ให้กลายเป็นพลังบวกให้กับตัวเองได้ยังไงบ้างคะ
จริงๆ ยากเหมือนกัน <laughs> ยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าสามารถเอามาพิจารณาดูได้แล้วดูว่าเราสามารถทำอะไรกับสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นได้จริงๆแล้วตัวอย่างก็มีเหมือนกันที่โดนคนดูถูกเรื่องนี้แล้วก็พยายามต่อสู้ขึ้นมา
อื มค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
แต่ว่ากระบวนการนี้เนี่ยผู้ใหญ่
อือหือ
มีส่วนช่วยได้เยอะนะครับ
ค่ะ
สามารถพูดคุยกับเด็กบอกเขาได้ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกแต่เรื่องนี้เราอาจจะพัฒนาปรับปรุงตัวได้เปลี่ยนไปในทางเชิงบวกก็จะดีกว่าครับ
อืม ค่ะ นะคะคือเรียกว่าจะต้องมีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่คอยช่วยเหลือบุตรหลานนี่แหละให้เขาสามารถที่จะต่อสู้กับคำดูถูกดูแคลนได้นะคะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ